สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานหรือหมาสายพันธุ์ไทยแท้เนี่ยนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็ยกนิ้วให้แล้วก็นิยมชื่นชอบกันมาเป็นเวลานานแล้ว เขาบอกว่ามันหล่อเท่แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุดๆ แล้วก็มีดื้อด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนไทยอาจจะเห็นจนชินแล้วไงเบื่อ ก็เลยนิยมเลี้ยงหมาสายพันธุ์อื่นๆที่มาจากต่างประเทศ แต่ว่าต่างชาติครับเขานิยมหมาไทยกันมากเลยนะ นิยมกันถึงขั้นที่ว่าต้องเป็นแบบสายพันธุ์ไทยแท้แบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองไปแถวๆบ้านเรานะก็จะเห็นเป็นพวก Golden Retriever Siberian Husky Chihuahua อะไรแบบนี้ บ้านผมนี่เลี้ยงปัก แต่ทีนี้เนี่ยหมาพันธุ์ไทยแท้อย่างพันธุ์ไทยหลังอาน ก็กำลังโกอินเตอร์โดนใจชาวต่างชาติแบบเต็มๆนะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกา คราวนี้ถึงขั้นที่ว่าหลงรักหมาพันธุ์นี้ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็นิสัยเลยทีเดียวครับ ทีนี้ทั้งแมวสีสวาททั้งหมาพันธุ์ไทยหลังอานอะไรเนี่ยนะเขาก็ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของไทยเลย เพราะว่าหมาไทยหลังอานนี่มันโดดเด่นสุดๆเลยนะ ขนสั้นเรียบเนียน แล้วก็มีลายขนย้อนกลับบนแผ่นหลังเนี่ย ในหมาพันธุ์อื่นๆนี่ไม่มีนะแบบเนี้ยขนย้อนกลับ ทีนี้ชาวต่างชาติเขาก็เลยมองว่ามันเท่ครับ แล้วมันก็ดูมีความสง่างามแข็งแรง แล้วก็มีจิตวิญญาณนักล่าอะไรประมาณนั้นด้วยที่เขาพูดกันนะ แต่ก็เป็นมิตรกับครอบครัวแล้วก็จงรักภักดีกับเจ้าของแบบไม่มีเงื่อนไขก็ส่วนมากก็ตามประสาของสุนัขทั่วไปครับ แต่ว่ามันก็ดื้อด้วยแหละหมาพันธุ์ไทยแท้เนี่ย ประมาณว่ามีความเป็นตัวของตัวเองอะนะฝรั่งเขาก็เลยชอบ ทีนี้ทั้งหล่อทั้งเท่แล้วก็มีความสามารถรอบด้าน หมาพันธุ์ไทยหลังอานก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของคนรักหมาทั่วโลกครับ โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเมืองผู้ดีซะด้วย ที่ประเทศอังกฤษนะเขาจะมีหมาพันธุ์นี้แค่ประมาณ300ตัวเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นของหายากในประเทศอังกฤษครับ ทีนี้ด้วยความหายากนะก็เลยทำให้พวกมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นไป แล้วก็ดังไกลระดับโลกด้วยเพราะว่ามีคลิป YouTube ไวรัลหลายคลิป อย่างเช่นช่อง YouTube ชื่อดังนะ ชื่อช่องว่า Animal ก็ประมาณว่าแปลว่าสัตว์นั่นแหละ เขาก็เผยแพร่คลิปรีวิวหมาพันธุ์ไทยแท้เนี่ยแหละ ยอดวิวนี่พุ่งไป1.9 ล้านคือเกือบ2ล้านครั้งนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนรักสุนัขทั่วโลกประมาณ 1,500 คอมเมนต์เลย บางคนเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะว่ามีหมาลักษณะแบบนี้อยู่จริงๆ บางคนก็คือรู้จักมานานแล้วแต่เพิ่งจะเคยเห็นแบบอุปนิสัยของมันอะไรแบบนี้ มาฟังความเห็นของชาวต่างชาตินะ อย่างคนแรกเขาบอกว่า หมาพันธุ์นี้ดูคล้ายกับหมาโบราณ มีความสง่างามแล้วก็ฉลาดมาก เหมือนหมาที่หลุดมาจากยุคโบราณเลย คนต่อมาบอกว่าฉันน่ะเลี้ยงหมาพันธุ์ไทยหลังอานที่แคลิฟอร์เนีย มันหายากสุดๆ แต่บอกเลยว่ามันฉลาดแล้วก็เรียนรู้เร็ว เฝ้าบ้านได้อย่างดีเยี่ยม คนต่อมาก็บอกว่ามันเหมือนรูปปั้นในสุสานจีนดูขรึมสง่างามแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ อีกคนก็บอกว่าสายพันธุ์นี้มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร นี่แหละหมาที่ฉันตามหามานาน เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างความเห็นนะแต่ว่าจากหลายๆความเห็นนี่ก็จะตรงกันในเรื่องหนึ่งครับก็คือมันดูมีความสง่างาม แล้วลักษณะนิสัยของหมาพันธุ์ไทยหลังอานนะก็คือมันซื่อสัตย์แล้วก็รักเจ้าของมากห่วงบ้านห่วงพื้นที่แบบมืออาชีพเลยคือถ้าเกิดว่าใครเข้าบ้านมาแบบแปลกๆนะคือมาแบบแปลกๆหมาเนี่ยก็จะเห่ากระจายเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังฉลาดเรียนรู้ไวสอนคำสั่งง่ายๆได้อย่างรวดเร็วแล้วมันก็รักเด็กเป็นมิตรกับครอบครัว มีหลายคนนะเขาบอกว่าลูกๆเนี่ยก็มักจะเล่นกับหมาพันธุ์ไทยหลังอานทั้งวันแต่ว่าน้องก็ยังนิ่งแล้วก็คอยดูแลไม่ให้เกิดอันตรายกับเราเด็กๆด้วย ทีนี้สำหรับสายโหดเขาก็มองว่าหมาพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ยมันเป็นนักล่าสายบู๊ชนิดหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่ามีสัตว์เลื้อยคลานหลุดเข้ามาเนี่ย หมาพันธุ์ไทยหลังอานพร้อมจะจัดการแบบไม่ยั้งมือเลยครับ ทีนี้ด้วยความสง่างามแล้วก็เท่ของมันนะก็มีฝรั่งหลายๆคนถึงก็บอกว่าอยากจะให้เอาหมาพันธุ์ไทยหลังอานไปแสดงในภาพยนตร์ระดับโลกอย่างเช่นจอห์นวิกถ้าเพื่อนๆได้ดูจอห์นวิกก็คือจอห์นวิกจะต้องมีหมาคู่กายเขาแหละ ถ้าเกิดว่าหมาโดนทำร้ายเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไล่ฆ่ายกตระกูลแบบนั้นเลย เขาก็เลยอยากจะให้เอาไปเป็นหมาคู่กายจอห์นวิกนะเพราะว่าดูเท่พอๆกันประมาณนั้นครับ บางคนก็เปรียบเทียบกับหมาพิทบูลเลยบอกว่าหมาพันธุ์ไทยหลังอานมีความเอกลักษณ์ที่เหนือชั้นกว่า ทีนี้มีคนไทยคนหนึ่งนะเขาบอกว่า น้องหมาไทยหลังอานที่บ้านน่ะอยู่กับเราถึง14ปี น้องไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยปกป้องบ้านได้แบบสุดยอดมากแล้วก็มีสัญชาตญาณที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเสมอ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายความเห็นที่เขาบอกว่าหมาพันธุ์ไทยอื่นๆอย่างเช่นบางแก้วนะก็โดดเด่นไม่แพ้กันทั้งฉลาดซื่อสัตย์แล้วก็เฝ้าบ้านได้ดีสุดๆก็สรุปเลยว่าหมาพันธุ์ไทยหลังอานเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่หมาธรรมดานะแต่มันคือเพื่อนแท้ ที่พร้อมจะมอบความรักความภักดีแล้วก็ความปลอดภัยให้กับเจ้าของ แถมยังเป็นสุนัขที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาสุนัขที่หล่อเท่ฉลาดและมีเสน่ห์ไทยหลังอานเนี่ยแหละคือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ทีนี้เริ่มมีคนสนใจที่อยากจะเลี้ยงละผมก็เลยไปเช็คราคามานะครับหมาพันธุ์ไทยหลังอานณวันที่ลงคลิปนี้เลยราคาล่าสุด ถึงแม้ว่าในประเทศอังกฤษเขาจะขายกันแพงนะแต่ทีนี้ในประเทศไทยก็มีหลายเกรดอีกก็คืออยู่ที่สีอะไรด้วยครับลักษณะของรูปร่างอะนะ ถ้าแบบกลางๆเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ลูกหมานะ แต่ถ้าเป็นแนวลักษณะที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,000 ขึ้นไปครับลูกหมาเหมือนกัน แต่ถ้ามาแบบสายพันธุ์สุดยอดแบบว่าแชมป์ส่งประกวดอะไรเงี้ยเลยนะก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ประมาณนี้ครับไหวไหมอ่ะก็ประมาณนี้สวัสดีครับ